เคยสงสัยไหม สงครามกลางเมืองอเมริกาเนี่ย แค่เรื่องทาสอย่างเดียวจริงเหรอ หลายคนก็คิดแบบนั้นใช่ไหมล่ะ ว่าใต้สู้เหนือเพราะเรื่องทาสเท่านั้น จบง่ายๆแบบนั้นเลย แต่เดี๋ยวก่อน ความเข้าใจผิดเนี้ยมันฝังรากลึก เพราะหนังฮอลลีวูดก็ชอบเล่าแบบนั้นไง แต่จริงๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ เรื่องทาสเนี่ยเป็นชนวนสำคัญก็จริง แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ความจริงคือ สงครามกลางเมืองมันเกี่ยวกับอำนาจรัฐ รัฐบาลกลางกับรัฐบาลท้องถิ่น ใครใหญ่กว่ากัน เรื่องเศรษฐกิจด้วย ภาคใต้ปลูกฝ้าย ภาคเหนือโรงงานอุตสาหกรรม ผลประโยชน์ไม่ลงตัว แล้วเรื่องวัฒนธรรม ความเชื่อ ค่านิยมก็ต่างกันสุดขั้ว ถ้าเรามองแค่เรื่องทาสอย่างเดียว เราจะละเลยความขัดแย้งเชิงโครงสร้างที่มันซับซ้อนกว่านั้น แล้วก็จะพลาดโอกาสในการเรียนรู้ประวัติศาสตร์อย่างรอบด้าน การเข้าใจประวัติศาสตร์อย่างถูกต้อง ช่วยให้เราเข้าใจปัจจุบันและอนาคตได้ดีขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องอเมริกา แต่กับทุกเรื่องเลย อย่ามองอะไรแค่ผิวเผิน ต้องขุดให้ลึกกว่านั้น ถึงจะเห็นความจริง เข้าใจตรงกันนะ